ผมโดนผู้บริหารท่านหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นเจ้าของบริษัทแห่งหนึ่งในภาคตะวันออกเนี่ย ถามผมในฐานะที่ผมเป็นที่ปรึกษาทางจิตวิทยาให้กับบริษัทนะครับ แล้วก็เธอก็เป็นคนไข้ด้วยนะครับ แล้วก็เป็นเพื่อนนะครับ เป็นกัลยาณมิตรที่ดีด้วยว่า อาจารย์คะ ถ้าต้องตั้ง criteria ว่าให้ หัวหน้าฝ่ายการตลาดหรือผู้จัดการฝ่ายเนี่ยนะครับ ขึ้น ดำรงตำแหน่งนี้จะต้องจบปริญญาโททางด้านการตลาด หรือบริหารธุรกิจ อาจารย์ว่ายังไงคะ เพราะตอนนี้เนี่ยเราต้องแข่งขันแล้วในยุค AEC นะ เขาถามผมเพื่อขอความเห็น ผมก็ยิ้ม แล้วก็ตอบท่านว่า ก็แล้วแต่ครับ ถ้าได้ก็น่าจะดี แต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่น่าจะเป็นไร แกก็เลยงงก็ถามผมว่าทำไมครับ ผมเลยบอกท่านอย่างนี้ครับว่า สมมุติว่ามีคน3คนมาสมัครทำงานในบริษัทแห่งนี้ คนหนึ่งจบปวช กว่าจะได้เรียนปวชเนี่ยแกอยากเรียนจะตายนะครับ แกจบแค่ป.3 ครึ่งในประเทศไทย ไม่ได้เรียนป.4 เตี่ยไม่ให้เรียนครับ กว่าจะได้เรียนจนจบปวช ทางพาณิชยกรรม อีก2คนจบม.6 ไม่จบปริญญาตรี ทั้ง3คนมาสมัครงานบริษัทของคุณ ขอทำงานในตำแหน่งนี้อย่างทุ่มเทเต็มที่ จะสนับสนุนทุกสิ่งอย่างในความรู้ความสามารถในเครือข่ายที่เขามีเพื่อให้บริษัทของคุณไปได้ คุณจะรับเขาไหม เธอยิ้มแย่ๆครับ และบอกว่าโอ้ยอาจารย์ ป.3 ครึ่ง หรือปวช.พาณิชย์ มันไม่น่ารับ ม.6 ก็คงรับไม่ได้หรอกค่ะ ผมก็เลยไปหยิบหนังสือเล่มหนึ่งมานะครับ และเปิดรูปคนทั้ง3คนให้เธอดูครับ คนทั้ง3คนคือคนนี้ครับ ท่านแรกครับที่บอกว่าจบปวช.พาณิชยกรรม ปัจจุบันมีคนเอาดุษฎีบัณฑิตทางด้าน การตลาดการบริหารและเศรษฐศาสตร์มากมายไปมอบให้ท่านครับ เป็นกิตติมศักดิ์ ท่านคือธานินทร์ เจียรวรานนท์เจ้าของบริษัท CP เจ้าพ่อธุรกิจการเกษตรที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยและใหญ่ที่สุดในเอเชียจะว่าได้นะครับ เป็นคนที่เคยรวยที่สุดในระดับโลก คนนี้แหละครับที่บอกว่า ผมจบป.3 ครึ่ง เตี่ยให้ออกมาทำงานเพราะมีน้องหลายคน ผมอยากเรียนจะตายหาไม่ได้เรียน ท่านพูดนะครับ อีก2คนครับ ไม่เคยจบปริญญาตรีเลย สตีฟ จ็อบส์กับบิล เกต คนนี้เคยเป็นคนรวยอันดับหนึ่งของโลกมาก่อน คนที่ทำคอมพิวเตอร์นะฮะทำ Windows นะฮะ ให้กับคนทั้งโลกใช้นะครับคอมเครื่องนี้ก็ใช้ Windows ของเขาอยู่ คนที่ไม่เคยเรียนในมหาวิทยาลัยครับ ไม่เคยเรียนในสาขาคอมพิวเตอร์ครับ แต่ทำคอมพิวเตอร์ให้อาจารย์มหาวิทยาลัยใช้ครับ แล้วก็รับนิสิตปริญญาเอกนะครับ รับอาจารย์มหาวิทยาลัยหลายๆคนเข้ามาเป็นบริวารภายใต้การบริหารของเขา ผมบอกผู้บริหารหญิงท่านนั้นว่า บางที ปริญญาชนกับปัญญาชนมันไม่เหมือนกันนะครับ และก็ความรู้กับปัญญามันมีความแตกต่างกัน เธอถามต่อครับ อาจารย์ ยังไงความรู้มันก็ต้องมีฐานบ้างล่ะ ยังไงความรู้ก็ต้องเป็นเหตุแห่งปัญญาบ้างล่ะ เนี่ยมหาวิทยาลัยอาจารย์คือบูรพาเนี่ยมีคณะไม่ใช่เหรอฮะวิทยาการแห่งปัญญาเปิดสอนโทเอกนะฮะโทเอกเลยนะครับทางด้านเกี่ยวกับการศึกษาทางด้านเกี่ยวกับการบริหารธุรกิจคือบูรณาการองค์ความรู้มากมาย เธอก็ถามต่อครับว่าเธอก็สนใจตอนนี้มันกำลังฮิตคำว่า IO Innovation Organization นะครับ องค์กรแห่งนวัตกรรมนะฮะ แล้วอีกคำหนึ่ง Smart Organization หรือองค์กรแห่งปัญญาเธอบอกว่าเธออยากจะไปเรียนต่อเผื่อจะได้มีปัญญาบ้างนะครับ เขาสอนอะไรเธอถามผมผมก็บอกว่าไม่ทราบจริงๆครับเพราะว่าผม เรียน และสอนอยู่ในฝั่งสุขภาพฝั่งการแพทย์ แต่ถ้าถามผมผมคิดว่าปัญญากับความรู้อย่างแตกต่างกันครับ เธอก็ถามต่อว่าทำไมอาจารย์คิดอย่างนั้น ผมก็เลยชี้ไปที่หลอดไฟนี่นะ แสง สมมุติว่าแสงคือปัญญา แสงก็ไม่ใช่หลอดไฟ แสงก็ไม่ใช่สายไฟ แสงก็ไม่ใช่บัลลาสต์แสงก็ไม่ใช่สตาร์เตอร์ แสงคือแสง พอหลอดไฟเอาบัลลาสต์สตาร์เตอร์มารวมกันต่อกับสายไฟ อาจจะเกิดแสงก็ได้หรืออาจจะไม่เกิดแสงก็ได้ เหมือนกันครับกับคนที่จบทางฟิสิกส์มากมายนะครับมีหมองก็ไม่ได้มีใครที่ก้าวขึ้นมาเป็นเหมือนอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ คนที่จบทางด้านสถาปนิกที่เยี่ยมยอดก็มีน้อยรายที่สร้างสรรค์นะครับสถาปัตยกรรมที่เยี่ยมใหญ่ให้โลก ไอน์สไตน์เคยบอกไว้ในคำของเขาว่า ระบบการศึกษาของข้าพเจ้ารบกวนปัญญาของข้าพเจ้ามากที่สุด ความรู้หลายๆความรู้ไม่ได้ก่อให้เกิดปัญญาครับ เช่นความรู้ที่ทำให้คนแย่เช่น ผลิตเหล้าอย่างเงี้ยนะผลิตอาวุธปืนอย่างเงี้ยนะ สมมุติว่ามีข้อมูลมาหนึ่งข้อมูลตัวอย่างนะครับ จะมีการแข่งขันกินเหล้าที่บาร์แห่งหนึ่งนะ ความรู้นะครับคือบอกว่าจะมีการแข่งขันผู้ชนะและอึดที่สุดจะได้รางวัล 10,000 บาท ในเทคมันจะเป็น 10,000 ดอลลาร์นะ ถามว่านั่นคือความรู้ไหมนั่นคือความรู้ครับ แต่ผลของความรู้ของข้อมูลที่ได้เนี่ยไม่ได้ก่อให้เกิดปัญญากับเขาเลย เหล้าทุกครั้งที่เข้าไปทำลายเซลล์สมองทำลายร่างกายของเขาอย่างมหาศาล ฉะนั้นหลายๆความรู้ไม่ได้ก่อให้เกิดปัญญาเธอถามต่อครับแล้วเอายังไงถึงจะทำให้เกิดปัญญาได้ ต้องมีความรู้มากขนาดไหนถึงจะทำให้เกิดปัญญาได้ ผมตอบเธออย่างนี้ครับ มากหรือน้อยไม่สำคัญ เท่ากับพอหรือไม่ พอเป็นฐานให้เกิดปัญญาหรือไม่ รู้มากหรือรู้น้อยไม่สำคัญเท่ากับรู้ถูกและรู้แม่นหรือไม่ รู้มากหรือรู้น้อยไม่สำคัญเท่ากับรู้พอตัดเชือกเอาตัวรอดและแก้ปัญหาได้หรือไม่ ผมก็เลยเข้ามาสู่เส้นทางของพุทธศาสนาที่ผมสนใจในช่วง 5 ปีหลังมานี้ พระพุทธศาสนามองปัญญาอย่างนี้ครับ ปัญญามีช่องทางนะฮะ ที่มาจากสิ่งนี้ คือต้องมีกรอบความเชื่อที่ถูกก่อน มีความตั้งใจที่ถูกก่อนนะครับ มีความพยายามที่ถูกก่อน พยายามถูก เชื่อถูกตั้งใจถูกพยายามถูกจะมีการสื่อสารถูกครับดำเนินงานถูก เกิดความตั้งมั่นไม่ถอยกับมันนะครับระลึกทบทวนเหตุการณ์ถูกจดจ่อพิจารณาสงบกับมันได้ และในที่สุดก็จะเกิดการแก้ปัญหาสำเร็จ ขั้นตอนของปัญญามาจากสิ่งนี้เริ่มต้นจากความเชื่อ เชื่อในกฎของธรรมชาติ เชื่อในกรรมวิบาก ธรรมยุทธ์ข้อที่1ในวันนี้ครับมรรคคือกระบวนการควบคุมทุกกระบวนการในระบบองค์กรแห่งปัญญา ท่านจะต้องสร้างสิ่งนี้ให้ได้คือกรอบความเชื่อที่ถูกต้อง มันจะเกิดความตั้งใจที่ถูก ถ้าเป็นสายวิมุตติหลุดพ้น ความตั้งใจที่ถูกนั้นก็คือการออกจากกาม มันจะเกิดการพยายาม เกิดความสื่อสาร เกิดการทำงานอย่างถูกต้อง เกิดความตั้งมั่น เป็นลำดับขั้นตอนขึ้นไป ในที่สุดแก้ปัญหาได้ วิธีการที่สู่การแก้ปัญหาได้สำเร็จเราจึงเรียกว่าปัญญา ไม่ใช่ความรู้ นะครับ